สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure คู่กับผมครับ Mr.K วันนี้ครับบอสใหม่มาครับบอสของ arena ของ Crocodile กับพี่เคครับมาแล้วครับ ซึ่งบอสนะครับก็จะมีแบบง่ายครับอยู่ที่ 8 ดาวนะครับแล้วก็แบบยากอยู่ที่ 11 ดาวเนาะซึ่งก็เน้นย้ำนะครับว่าคำว่าบอส arena ครับทุกตัวนะครับจะเป็นบอสที่ค่อนข้างจะยากมากๆนะครับมือใหม่เนี่ยผ่านไม่ได้แน่นอนนะครับเป็นด่านที่ค่อนข้างจะยากมากๆนะครับ ซึ่งถ้าหากครับคุณต้องการจะเก็บพี่เคครับแบบปลด limit 100%นั้นคุณต้องลงด่านแบบยากเท่านั้นนะครับ เพราะด่านแบบยากครับก็จะมีในการ drop ลูกแก้วนะครับลูกแก้วในการปลด limit ครบนะครับแนะนำว่าถ้าหากต้องการจะอัพเต็มนั้นต้องลงแบบยากเท่านั้นนะครับ ซึ่งด่านที่ถามว่ามันยากหรือเปล่า ผมคิดว่ามันก็กลางๆนะ ไม่ยากมากไม่ง่ายเกินไปนะครับวันนี้ครับผมก็จะโชว์ทีมผ่านทั้งหมดก็คือ3ทีมนะครับทีมแรกครับทีมนี้ครับเป็นทีมที่เล่นค่อนข้างจะง่ายมากๆนะครับ ทีมของหนูยามาโตะ6ดาวครับ ซึ่งทีมนี้ครับกัปตันก็คือหนูยามาโตะหรือโรเจอร์นะครับ ทีมนี้ใช้เพื่อนเป็นโรเจอร์หรือหนูยามาโตะนะครับ เพื่อนโรเจอร์หรือหนูยามาโตะกัปตันเราโรเจอร์หรือหนูยามาโตะนะครับก็จะเป็นโรเจอร์บวกยามาโตะเนาะ ลูกเรือครับก็จะมี ซันจิครับซันจิโอโซบะ6ดาวนะครับ เอามาเพื่อเปลี่ยนแก้วแล้วก็ buff โจมตีเนาะ แล้วก็บ๊อบบินครับบ๊อบบิน5ดาวกาชานะครับ เอามาเพื่อล้าง buff ลดโจมตีล้าง buff เกราะสีลุงนะครับ แล้วก็สโมเกอร์ครับเอามาเพื่อ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วนะครับ นายมิจางครับ5ดาวของกาชานะครับ เอามาเพื่อล้าง buff ช็อตและก็ล้าง buff ปิดไม่ตายนะครับ skill ลูกเรือครับของนายมิจางครับถ้าหากคุณปลด limit แล้วครับ จะมี skill ลูกเรือครับก็คือสามารถล้าง buff ช็อตทั้งหมดได้1 turn นะครับหลังปลด limit แล้วนะ มันจะล้าง buff ช็อตอัตโนมัติเองนะครับ1 turn นะครับถ้าหากเจอนะ ซึ่งกัปตันของโรเจอร์มันกันใบกัปตัน10 turn กัปตันของยามาโตะกันโซ่10 turn นะครับ หมายความว่าครับทีมนี้ครับจะไม่โดน buff โซ่หรือใบกัปตันนะครับทั้งหมดนะครับ เรือแนะนำเรือของแมรี่นะครับเรือพื้นฐานนะ อาบีลองก็มีประมาณนี้ครับ ส่วน support ของยามาโตะนั้นจะเป็นลูฟี่ของ Treasure Map นะครับ5ดาวครับ ซึ่งถ้าหากไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ ใส่ไปทำให้คุณตีไวขึ้นครับฆ่าบอส turn แรกตาย ถ้าหากไม่ใส่ไปฆ่าบอส turn 2ตายก็เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คุณนะใส่ไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันนะครับ เรามาลุยกันเลยครับ ศัตรูกลุ่ม 1 กลุ่ม 2 สามารถดอง turn กันได้นะครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับ 1 2 เนี่ยดอง turn ได้ครับ ของจริงก็คือ 3 4 5 นะครับ 1 2 คือเป็นกิกกี้นะครับ ด่านนี้ buff ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ถ้าหากคุณมองดีๆเนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับ คือถึงจะดูว่า buff มันเยอะก็เหอะ แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของผู้เล่นนะครับ แต่ผู้เล่นใหม่เนี่ย <laughs> ผู้เล่นใหม่ผมคิดว่าไม่ไหวนะครับ ต้องเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างจะมีตัวสักหน่อยนะครับ ปลด limit แล้วมีตัวสักหน่อยเนาะ ยังไงก็ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็ ลองแบบง่ายก่อนนะครับ ถ้าแบบง่ายคุณผ่านได้แบบโคตรชิลเนี่ยก็ค่อยลองแบบยากนะครับ แล้วก็กลุ่ม 3 ครับเจอกับมิสเตอร์วันนะครับ มิสเตอร์วันครับมาถึงก็จะทำการ buff damage 1นะครับแล้วก็จะ buff เกราะสีทองเกราะสีฟ้านะครับ ซึ่งเกราะทองเนี่ยกัน damage 100% นะครับ ยังไงยังไงคุณก็ตีไม่เข้านะครับคุณต้องล้างออกนะครับ ซึ่ง turn แรก ปล่อยไปครับ เพราะยังไงก็ตีไม่เข้าครับเกราะทองมันหนา turn 2ครับ เปลี่ยนแก้วเป็นแก้วแพ้ทางสีแล้วก็จะมีการ buff ช็อต1 turn ซึ่ง skill ลูกเรือของนามิจังทำงานครับล้าง buff ช็อตออกไปนะครับ turn 2กดไม่ตายของซันจิครับ แล้วก็ตีเลยครับ แล้วก็รองบอสครับ นิโคโลบินจัง buff ใบกัปตันครับ5 turn เปลี่ยนแก้วไปมุ่นมนและก็ล็อกโซ่5 turn ครับ แต่ใบกัปตันกับโซ่นั้นไม่มีผลกับทีมนี้ครับเพราะโรเจอร์กันใบกัปตัน ยามาโตะกันโซ่นะครับ แล้วก็โรบินก็จะมี buff นี่ครับ buff จำกัด damage นะครับคือคุณสามารถทำ damage ต่อ1 turn นั้นได้แค่3.5 ล้านนะครับตามที่มันเขียนไว้นะทำ damage ได้แค่นั้นนะครับ ตรงนี้กด skill ของนูยามาโตะครับ และกดตี กิกกี้ก่อนนะครับ Turn 2ครับโรบินจังครับจะ buff โจมตีนะครับ ซึ่งผมแนะนำนะครับว่า turn 2นั้น อย่าตีให้โรบินจังคุกเข่านะครับ ให้ตีให้damage ตรงเลขนี้เหลือประมาณ1ล้านนะครับ1ล้าน1ล้าน1นะครับพยายามอย่าให้ต่ำกว่า1ล้านนะครับ ถ้าต่ำกว่า1ล้านปุ๊บโรบินจังจะคุกเข่านะครับพอคุกเข่าปุ๊บมันจะเปลี่ยนกัปตันของเรานะครับ อาจจะเอาไอ้เจ้าบ๊อบบินอาจจะเอาไอ้เจ้านายมิจังขึ้นมาเป็นกัปตันเนาะคือมันจะสุ่มเปลี่ยนขึ้นมานะครับแนะนำว่าอย่าตีให้คุกเข่านะครับ turn 2เนี่ย นี่ครับพอนะครับ อย่าตีให้คุกเข่านะ และ turn 3ครับค่อยจัดการนะครับ อย่ารีบร้อนครับ เพราะ turn 2เนี่ยยังไงครับมันก็ไม่ตายไง แล้วก็บอสใหญ่นะครับบอสใหญ่ก็คือ Crocodile ครับ เป็นสีแดง ปิดไม่ตายแถว2 3 5 turn แล้วก็จะมี buff ช็อต5 turn นะครับแล้วก็ buff ลดโจมตี6 turn เนาะ ซึ่งตรงนี้ถ้าหาก turn แรกยังล้างไม่ได้ ก็ข้ามไปก่อนครับค่อยตี turn 2ก็ได้ซึ่ง turn 2นั้นก็ได้ก็จะทำการ buff เกราะสีลุ้ง2 turn เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แต่ทีมนี้นั้น จัดการใน turn แรกครับ นายมิจัง โรเจอร์ บอบบี้ สโมเกอร์ แล้วก็ซุปเปอร์ไทยครับของหนูยามาโตะ แล้วก็โจมตีครับ ประมาณนี้ครับทีมที่1นะครับทีมของหนูยามาโตะ and โรเจอร์ครับ ทีม2ครับทีมของโกดีโรเจอร์6ดาวครับ ถ้าหากหาเพื่อนเป็นหนูยามาโตะไม่ได้ครับจัดทีมโรเจอร์เพียวๆก็ได้เหมือนกันนะครับ ลูกเรือก็จะมีควีนตัวละครกาชาไอ้ตัวละครของ Treasure Map นะครับตัวฟรีนะ Treasure Map กับ5ดาวครับ เอามาเพื่อล้าง buff เกราะสีลุงนะครับ แล้วก็จะมีลอครับลอ6ดาววาโนะสีเหลืองนะครับ แล้วก็บากี้ครับบากี้เนี่ยสำคัญมากๆครับเพราะตัวที่เหมือนบากี้เนี่ยที่สามารถล้าง buff ช็อตลดโจมตีแล้วก็ปิดไม้ตายได้5 turn ขึ้นไปเนี่ย มีแค่2ตัวนะครับก็คือบากี้แล้วก็ชอปเปอร์นะครับ ซึ่งบากี้เนี่ยมันคือตัวของกาชาชอปเปอร์คือ6ดาวนะครับ แล้วก็บากี้ถ้าหากคุณปลด limit แล้วครับก็จะมี skill ลูกเรือเหมือนกับนามิจังนะครับก็คือสามารถล้าง buff ช็อตได้1 turn เองนะครับ เหมือนกับนามิจังนะนี่เลยนี่ครับล้าง buff ช็อตได้นะ แล้วก็พุดดิ้งจังครับตัวของ5ดาวกาชานะครับ เอามาเพื่อล้าง buff โซ่นะครับแล้วก็จะมีการ buff เกราะแล้วก็จะมีการฮิวเลือดนะครับ5ดาวกาชาครับ ทีม2นั้นผมแนะนำนะครับว่าพยายามกด perfect เยอะๆแล้วก็พยายามอัพไซส์ใหม่นะครับ อัพไซส์ใหม่ให้เกิน300ขึ้นไปนะครับ
君たち。行くぜ。君たち。消えろ。行くぜ。やるか。やるか。行くぜ。消えろ。
邪魔だ。やるか。やるか。
สุดท้ายครับทีมของอาคาอินุ vs S นะครับ 6 ดาวครับ แล้วก็เจอมีแจ็คครับแจ็คตัวฟรีของ Treasure Map นะครับจะใช้เป็นแจ็คใช้เป็นควีนก็ได้ หรือใช้เป็นกิลคิมารุสีฟ้าก็ได้นะครับ แต่โซโลสีฟ้าบอสฟรีห้ามใช้นะครับ เพราะโซโลนั้นมันจะเป็นการ buff โจมตีสีแรงขึ้นด้วย ซึ่งบอสใหญ่ครับไอ้เจ้าเคเนี่ยเราห้าม buff โจมตีสีแรงขึ้นต่อหน้าบอสนะครับ ถ้าหาก buff ไปปุ๊บ เราจะเจอกับการล้าง buff ทุกอย่างออกมานะครับ ห้าม buff ต่อหน้าบอสนะครับ โจมตีสีแรงขึ้นเนี่ย แล้วก็บาร์กี้ตัวเดิมครับ แล้วก็แม่ใหญ่ครับ แม่ใหญ่ร่างของบอสลับตัวฟรีนะครับ ถ้าหากไม่มีแม่ใหญ่ก็ใช้เป็นโฮลี่โจยบอสตัวฟรีก็ได้เหมือนกันนะครับ ล้าง buff โซ่แล้วก็ปิดไม่ตายนะครับ แล้วก็บาโทแอนคาวนิสครับ 6 ดาวครับ ทีมนี้นั้นเล่นค่อนข้างจะง่ายอยู่เหมือนกันนะครับ
俺に任せろ。行くべよ。僕を信じろ。
お前に。
俺に任せろ。
ドカンか、許さん。
僕を信じろ。
ドカンか。
俺に任せろ。モラブハハ。
お前。
僕を信じろ。なんだおめえ。出番だべ。行くぞ。いや、おら。
うわ、小宮山の大将にゃ。
การเล่นการจัดทีมก็มีประมาณนี้เนาะยังไงก็ลองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันดูนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าด่านเนี้ยมันจะอวยไอ้เจ้าคาตาคูลิ super class ใหม่นะครับ ถ้าหากใครที่มีคาตาคูลิ super class ใหม่เนี่ยก็ลองเอาไปลงดูเนาะ มันน่าจะง่ายยิ่งขึ้นนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับถึงไหมนะสวัสดีครับ